คือตอนหนีอะกูรู้ว่ามันอยู่ใกล้นะเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกูก็ว่าไอ้ปอนบอก
เออ กูก็ไม่เห็นเว้ย
ไอ้ปอนเรียกกูก็หันดูไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะถ้าใกล้กูจุดไงรู้ตัวอีกทีคือแม่งจะชนแล้วอะ
เชี่ย <laughs> ต้องถือ
ขนาดจุดธูปไล่ไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเหมือนทูบมีผลเลยสัส
<laughs> แล้วต้องสี่คนนะถึงจะรอดอะธูปสี่คนอะ
มาดีกูมีตังค์หมื่นอ่ะ
เอางี้เราตกลงกันว่าถ้าผีมันฮันอะแล้วเรารวมกลุ่มอะแต่ถ้ารู้ว่าจะไม่รอดเราต้องแยกกันนะเว้ย
เออเราต้องแย่งกันไม่งั้น
ไม่งั้นมันจะจับแจ็คนอตเรา
โอเคเราต้องแยกกัน
ที่
เดี๋ยวกูเอาของที่
กู
อ๋อนี่
จำเป็นไปคือนี่
เอาของไป
มี
หนังสือ
ผีใหม่
Spirit Box
อน
เจมส์โทมัส
เดอะเอ้ยเดอะทวิน
ผีใหม่ว่าไงบ้าง
ผีใหม่
พวกมึงอุ้ยผีใหม่เยอะจังวะ
อนเลียวนี่ก็คือถ้าดับไฟ อนเลียวจะโจมตีคืออะไรว่าดับไฟไฟแช็กไฟทูบนี้ป่ะ มั้ง
อืม
เออ
ไป
เฮ้ยด่านนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงก็ได้นะกูว่าไอสัตว์แล้วฝนตกอีก
แหลก
เนี่ยฝนตกฮะมีฝนตกแบบข้างนอกโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เอ้าเครื่องปั่นไฟหาย
เอ้า
เอา
หนานี
เชี่ย
่
ย้าย
หนาดิ
เอ้า แต่เราเดินมาตรง่นี้ได้อะ
เปลี่ยนที
อุ้ยห้องอะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้
อะไร
ที่ป้าทราย
ห้องใหม่
คิดว่าอะไรบอลมาอยู่บ้าน
เดี๋ยวรอด้วย
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ไฟฉายเหลืองแม่ง อืมอ่อนแอ
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
มันเปิดได้หมดเลยนี่
นี่พวกมึงได้ซอง flashlight กันหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่แบบเปล่า
มีสามอัน
เออไฟฉายกระป๋องเอออะไร
<laughs>
ไฟฉายเหลือง
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟอยู่นู่นเปล่าวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โหอยู่ทางตันซะด้วย ไปเราไปอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยเล่นได้บอกว่าวะ
ต้องเล่นดูดิ <laughs> ไม่ได้ เล่นเป็นเพลง
ตึ๊ด ตึ๊ด
ไป ดูติด motion sensor ก่อนเปิดไฟก่อน
โอ้ เสียงฝน
โอ้
พวกอยู่
หาย
มีไฟ
ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวใครเปิดพัดลม
อยู่ในบ้านแล้วเพื่อน
มึงอยู่ไหนกันอ่ะอยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่กู
ผีเหรอกูไม่ได้เปิดนะเมื่อกี้
ในบ้านในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ที่บ้าน
เฮียกูอยู่ไกลเลย
กิบอาไซ
อยู่บ้าน
กิบอาไซ
เฮ้ยโอ้มันติด อ้าว motion sensor ติดตรงนี้ได้เสร็จกู
อ่า
กิบอาไซ
โอ้โหข้างนอกเสียงดังมากเลย
Where are you?
ปอนมึง
มันมีเหนื่อยด้วยนี่เวลาวิ่งไหน
ไป มี มึงไปหาไปเดี๋ยวกู กลับไปเอาของก่อน
Are you here?
ระวังผีมันจาระนาดนะ
<laughs>
Are you here?
ไปบ้านทางไหนวะ
Give us a sign.
แมปนี่มันทำมาเพื่อให้อุปกรณ์พวกแบบเซ็นเซอร์ใช้งานได้แบบ
Are you here? Where are you?
คือแบบมีประโยชน์ขึ้นอะ
Where are you?
เออ
Are you here? Give us a sign.
กว้างอ่ะกูชอบมันได้อารมณ์แบบหนีในที่เปิดบ้างอ่ะ
เออ จริง
Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
ปกติเราจะ
Give us a sign.
หนีในที่ปิด
เดี๋ยวอาซา
Give us a sign. เฮ้ยไม่ถูกเลยเหี้ยไปแล้ว ไม่ตอบกูก็ไม่
อ้าว
ยุ่งกับมึงหรอก
ไฟฟิตปะ
เฮ้ย อ๋อนึกว่าใครเดินผ่าน
ไม่ได้ตอบ
ปอน
เสาอยู่
ไอ้อู้ยา
เจอแล้ว เออ <laughs> สรุปมันอยู่ในบ้านไหมตะกี้ไฟกระพริบ
รอตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวเอา sound sensor ไปติด
เราสำรวจเต็นท์ปะ
เปิดไว้ถ้าเกิดมันหันอาจจะปิดก็ได้
กูวางไว้สองเล่มอ่ะ ใครวางไว้ตรงโต๊ะกินข้าวเล่มนึงแล้วกูวางไว้ตรงโต๊ะในบ้านเล่มหนึ่ง
เออกลับไปเอาได้ปะ
ไอ้ปอนฝน
ในบ้านมี
เออ
ตกเทียนดับ
สองเล่ม
ดับ
<laughs> ฝนตกเทียนดับไอ้
เออ
เอาแล้วมันจะเป่าเทียนยังไงอะ
สัส
ในเต็นท์หรือเปล่า
ใช่ <laughs> ไอ้ยี่ไฟแจ็คจุดไม่ติดชิบหายแล้วถ้ามันหัน
อุ้ยเหี้ย
เออถ้ามันหันก็
ช่วยไม่ได้
ทูบก็
เฮ้ย
ชิบหาย
เออจุดไม่ได้มันเสีย
เฮ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยเฮ้ย
ไอ้เวนเอ้ยสมจริงทำไมเนี่ย
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูของมาสองอัน
ดูดิเฟเนี่ย กดไม่ได้อะเฟรมเห็นปะไม่ขึ้นเลย
เฟรมมันเกิดตรงนี้เปล่าวะเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย
บ้านไปทางไหนนะเฟรม
เออเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้เปล่าวะ
นี่
เออเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวทางไปบ้านใหญ่ด้วย
เดี๋ยวไปเอาหนังสือบ้านใหญ่แบบ
อ่าไปเอาเลย
มีสองเล่มอ่ะ ทางขวาใช่
เอาเกลือไปใส่ดีกว่า
นี่ประตูแม่งปิดแล้วไฟดับหมดเลย
เออที่ตรงนี้น่ากลัว <laughs> มันมืดอ่ะ
ไม่ดีเลยรู้สึกไม่ดีเลย
แย่แล้วเฮ้ยเปิดไฟได้
เปิดไฟแล้ว
เอ้านี่มัน motion sensor เนี่ย
ไม่ใช่เซนเซอร์
ไม่ได้เขียนนะ
กูว่าไม่น่าอยู่ในบ้านน่าจะอยู่นอก
ไม่ได้เขียนนะ
เออมึงเอาออก
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ผีไม่ได้อยู่ในบ้านชัวร์
มาได้ปะ เอาออกไปไว้ตรงแคมป์ไอ้น่ะทางซ้ายอ่ะ
เรากูออกมาละกูออก ข้างบนมีเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงเฮียอะไรอ่ะอยู่ข้างบน
ผีเปิด ผีเปิดวิทยุ
ทำไมอ่ะ
ในบ้านเหรอ
เออ
เออในบ้านชั้นสอง
ในบ้านอุกอังอุกอังอุกเนี่ย
มันไม่แน่นอนนะดิเหี้ยแม่งงง
เอาหนังสือไปวางเล่มหนึ่งแล้วกันนะ
เออ
กูเข้ามาละเดี๋ยวกูวางให้กูเข้า
เรามีเล่มเดียวแล้วพอหนังสืออะ เดี๋ยวกูเอาเกลือไปวางไอ้แถวบ้านแล้วกัน
ลงไปดีกว่าลงไปดีกว่า
ตื่น ตื่น
กูขึ้นหน่อย
ไอ้ปอนควันขึ้นควันออกปากตรงบันได
เฮ้ย
ไหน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  freezing เหรอ
เออควันออกปากไอ้ปอนไปยืน
เออ
มี freezing มี
บันได
freezing
นี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันหันอยู่มันหันอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไอ้อูมันหันอยู่
ไอ้อู
หนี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 
อูมันหัน
ถอยถอยมา
หนี
อยู่มัน
ถอยออกมา
หนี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 
หันอยู่อ้า
วิ่งเลย วิ่งเลย
เอ้ยโยก
หนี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 
หาที่ซ่อนแล้ว
แยกกันแยกกันแยกกันคนละเต็นท์คนละเต็นท์
กู ตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันก็ชั้นสอง
เฮ้ย
เอามาจากชั้นสองแล้ว
กูมีไฟไม่ได้
เรียกกัน
โยก
อายกมันอยู่ไหน
มานะ
ชั้นสองอยู่ชั้นสองอยู่ในห้องน้ำ
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ปิดไฟไว้
แยกกันแยกกันกูไปห้องน้ำกูไปห้องน้ำ
กูตายละ กูตายละ
อ้าว
อ้าวโดนแล้วเหรอ
เฮ้ยผี กูตายละมันเข้ามาในห้องน้ำ
เหี้ยไม่นะ
เอาก
มันตรวจูจับเสียงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้ my god
ผู้เสียสละ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้หยกอยู่ข้างในแล้วกูแบบ โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
กูรู้สึกตัวอีกทีคือไฟกระพริบแล้วอ่ะ
อีเวนต์ มี
เดี๋ยวกูดูให้
มี freezing มี freezing
อยู่เอามาไม่ทัน
มึงจุดดักหน้าเลยอ่ะมันเข้าไปในบ้าน
เอามาไม่ทันเลยดิ
มีเจอที่บ้านใช่ไหม
กูเข้าบ้านกูวิ่งเข้าห้องน้ำเออเจอที่บ้านใช่มันอยู่ในบ้าน
เฮ้ยมันหันเหรอเฟรม
ครับ เอ้าเฮ้ยไอ้เชี่ย
พี่หาที่ซ่อน
เฟรมไปหลบ
เดี๋ยวมันอยู่ในบ้านเดี๋ยวกู
หรือกูวิ่งตามให้ กูดูกูไม่เห็นอ่ะ
มันอยู่ชั้นสองใช่ไหมเฮ้ยไม่ดิมันอยู่ชั้นล่างใต้บันไดอ่ะ
ใช่ไหมกู เออ
อ๋อ
ใครปิดประตู มันหัน
คือถ้าเป็นโรงพยาบาลอ่ะมันมีทางอ้อมอ่ะ
เสียงกด
แต่ว่าอันนี้มันอ้อม
เฮ้ยไฟเปิด เครื่องปั่นไฟเปิดไหนอ่ะ
โอ้ มันหันอีกแล้วไอ้
อู้
ไอเวรเลย
ปอนช่วย
เข้ามา
ไป
กูขอเต้นฟ้าเต้นฟ้าของกู
เออ กูรอดไปอีกแล้ว
เอา ปอนเต็นฟ้ารอดเหรอ
รอดดิ เจอกูมันรอด
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว
เห็นไหม
เดี๋ยวกูเห็นแล้ว
เรารอดเรารอดกู
นี่นี่นี่
ไอ้หยก
อยู่ตรงเต็นท์ฟ้าเล็ก
ฮะ
เชียละเต็นฟ้าอะไร
ๆกูตามมันอยู่กูตามมันอยู่
เป็นอะไรวะ
มันเดินเอามาหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮียเต้นฟ้าไอ้
เชี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงที่ใครยืนอยู่วะ
ตกใจเลย
เอ้า
อะไรวะ
เฮ้ย
ปอนกูอ๋อโอเคเอาละ
อันนี้ใครอ่ะที่เดินไปข้างหน้า
กูอันนี้กู
เนี่ย มันหยุดอยู่ตรงหน้าเต็นท์มึงอ่ะ
โอ้โห
เกือบตาย
หายไปเลย
ไอ้เฟรมเราเดินไปถึงบ้านเลยเยี่ยมันทันแล้วอ่ะ ได้ไหมกางเขนละไป
โอเค
ปอนมันหัน
เฮ้ยมันทันอยู่มันทันมันทัน
มันหัน
ไอ้เหี้ย กูอยู่หน้าบ้าน
เฟรมวิ่งออกมาได้อยู่ได้อยู่
มา ทันใช่ไหม
ทันทันทันมันปิดประตูประตูปิดประตูปิด
กูดูให้กูดูให้กูดูให้
ทันไหม
เดี๋ยวกูดูให้ไปเลย
ผีอยู่บ้านชัวร์ปะหยกดูในบ้านให้หน่อยได้ปะ
เออน่าจะบ้านนะ
กูเปิดประตูรอ
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
ว่ามันน่าจะบ้านเหรอ
อ๋อโอเค
มันฆ่ากูอ่ะ ถ้าเดินออกมาจากบ้านนี้ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จองแล้วจอง
เหี้ยดิ
จะไหวไหวไหว
ไอ้เจ้าคนเหี้ยจริงเฉยเลย
ไหว
เออมันอยู่ในบ้านเว้ย
ไหว มาอยู่บ้านมาอยู่บ้าน
คือตะเกียตอนที่ไอ้เฟรมเกือบโดนอ่ะกูเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเสียงไม่อยู่ซ้ายกูอะเสียงอยู่แถวมึงเลยอะเหี้ยโคตรหลอน
เหี้ย
เหี้ยไฟมันกระพริบด้วยนะ
สัตว์
เหี้ยโอ้ เหี้ยกูใจใครเปิด
<laughs>
เดี๋ยว
เอ้ยตัวกูก็นอนตายตรงนี้
มันไม่กว้างเท่าแบบโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนด้วยแต่ว่ามันสนุกอะ
คือ คือโรงพยาบาล
เฮ้ยตรงนี้มีโทรศัพท์ใครไม่รู้ด้วยวะตรงเตียงอ่ะ
มันจุกได้อะโรงพยาบาลมันจุกได้เว้ย ต้องไปบ้านให้ได้วะไม่งั้นไม่รู้อะ
โอเค
อย่าปิดนะปอนมาแล้วเราไปพร้อมกันปิดเราจะได้ไม่มีใครอยู่โดนทิ้งข้างนอก
อ๋อ ถ้ามันปิดเมื่อไหร่ก็คือมันมาแหละ
เดี๋ยวกูจะรออยู่หน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยไฟมันดับอะ
ไฟเราไม่ต้องเปิดแล้วไหม
เฮ้ยหันแล้ว
เออ
อ้าวสัตว์
เฟรมหัน
อะไร
เจ๋
ไม่ครับนะ
เนาะ
ยกูเตียงอันนี้แล้วกัน ไม่ใช่เตียงเต็น
ไฟไฟดับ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 ไฟ
ปอน
เงียบละเงียบละ
เดินมาแล้วเฮ้ย รอบนี้มาเป็นตัวแม่งไม่วุ้นแล้วเป็นตัวเลย
จริงเหรอ
เออเป็นตัวเลยเป็นเนื้อเป็นหนัง
เฮ้ยทำไมมันเดินตรงมาหากูอะ
มันเดินมันเดินมันเดินผ่านเต็นท์มึงเฟรม มันเดินไปทางรถเรา มันอยู่ตรงนี้เลยหน้ารั้วจะเข้าไปทางรถเรา เนี่ยมันเดินผ่านเต็นท์มึงไปอ่ะไอ้เฟรมอันนี้เต็นท์เหลืองเต็นท์มึงไปเนี่ย นี่ใครอยู่ในเต็นท์
จุดเต็นท์เหลือง จุดเต็นท์เหลือง
เนี่ย มันหายไปละ
โอ้หายไปแล้วเหรอ
ใช่ไหม
เออกูไม่เห็น
โอ้ยไอ้เปรตเอ
เต็น เต็น้
ย
มันหยุดมันหยุด
กูเนี่ยแหละ
ไอ้เชี่ยมันเปิด
อยู่ตรงเนี้ย
เหี้ย
เนี่ยมันหยุดอยู่ตรงที่พวกมึงยืนอยู่เลยสองคนอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็หายไปเลย
เหี้ยเต็นพวกกูเนี่ยแหละ
โอ้
โคตร
ย
เอ้า
เหี้ยเลย
ฮันอีกแล้ว
เอาไอ้สัตว์เอ้ยมึงหนี
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เปรตไอ้เวนปอนปิด
เนี่ย มาอีกแล้วเหรอ
ปิดก็ได้แม่ง
ถ้าเต้นอะไรกูดูให้
วันนี้กูจะเล่นจบไหมเนี่ย
เดินมาจากทางเดิมเลยจากหน้าบ้าน
ใคร
เลี้ยวขวามา อุ้ยไอ้เหี้ยมันจะเข้าเต็นท์ใครเนี่ย อู้มันอยู่หน้าเต็นท์คนนี้เลย เต็นท์สีเขียวเนี่ยของใครเนี่ย
เชี่ยเต็นท์กูไอ้เชี่ยมันเปิดประตูเต็นท์กู
มันหายไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเชี่ยมันเปิดประตูเต็นท์กู
เฮ้ย
รอดเหรอไอ้เวรรอดใช่ไหม
ตอนแรก รอดตอนแรกมัน
รอดกูรอดกูรอด
จะเข้าไฟแล้วมันก็หันหลังกลับ
เฮ้ยเปลี่ยนใจ
ไอ้เหี้ย เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนเปิด
ให้มันอยู่ในบ้านแน่นอนเว้ยตัวเหี้ยเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กูหายใจ
จะรอดได้ไง
ก่อน
จะผ่านได้ไง บอกกูที
รอดได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนใจ
ไปสมทบกับเฟรมเร็ว
เออไปสมทบ
เราไม่มีเวลามากู
เฟรม
เฮ้ยตรงนี้ผีเดินผ่านเว้ยกูเอาดอทโปรเจกต์ติดละ
ไป
ได้
เฟ
เราต้องเข้าไปในบ้านให้ได้ตอนเนี้ยคือต้องเอาไม้กางเขนวางให้ได้ตอนเนี้ย คราวนี้โอ้มีทูบใช่ไหมเราอุ้ยมันอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ทูบมีไหม
มีโอ้ยแหลกแหลก
แล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วอู้
แหลกแหลก โหลดผีโหลดผีโหลดผี
โลดผีอ่ะ
มันเดินไปแล้วนะ
โยนทูบแล้วโยนทูบแล้วโยนทูบแล้ว
มันเดินไปแล้วนะ มันเดินจากหน้าบ้านแล้วนะมันเดินไปแล้ว
เชี่ยแล้ว
มันเดินถือมีดด้วยความเท่
หลบไม่ได้แล้วหลบไม่ได้แล้วต้อง
หลบไม่ได้แยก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 กูไปห้องน้ำกูไปห้องน้ำ
กูไปเต้นกูไปเต้นกูไปเต้น
มันเดินไปแล้วมันเดินไปความมุ่งมั่น มันเดินไปแล้ว มึงเห็นมัน
เดินไปทางไหน
เฮ้ยมันเดินกลับมันเดินกลับมันเดินกลับไปทางบ้านเฮ้ยมันก็วกกลับไปข้างหน้าที่เดิมแล้วก็เดินวน มันเดินวนอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะหน้าเต็นท์ใครเนี่ยเฮียมันหายไปแล้ว
เชี่ย อ๋อหายไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เหี้ย
หมายก็ประสบการณ์ที่น่าขนลุก
อะไรกันเนี่ย
เนี่ยมันอยู่บ้านแน่นอนนะตอนเนี้ย
ผีซ่อนแอบ
ขอหายใจก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนเอ้า
คือบ้าน
ทำไมมันไม่มีฟุตมันไม่มีรอยเท้าเหรอ
อุ้ยก่อนเอาหมูไปเอาทูบมีอีกไหมมีทูบอีก
ปอน
มันอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
ไม้กางเขนอยู่ไอ้ปอนมาแล้ว
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันหันมันหัน
เป็นตัวเลย
จอ
หัน
เป็นตัวเลย
เดี๋ยวมันหันหรือมันโผล่มันโผล่มาเฉยๆไม่หันไม่หันไม่หัน
ดูดับไหม จริงเหรอ
มันโผล่มาหลังกูได้ไหม
เออไม่หันไม่หัน
มันโผล่มา
มัน
ไปเหี้ยอยู่
ไม่ หันก็เหี้ยแล้วโอ้
หันหัน หัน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 อย่านะอย่านะ
มันก็เขนโยนไปแล้วอย่าตามมา
วิ่งดี วิ่งดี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 
มันเดินไปแล้ว มันเดินไปตรงกลางแล้ว รอบนี้เป็นตัวมันไม่ได้เป็นเชื่อมเดินไปไหนอ่ะ ใครแตก
คน
เอาโดนเหรอ
เฮ้ยมีคนแตกแล้ว
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
ปอนจับปอนจับ
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำ
โอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าลืมไปไอ้เชี่ยกูเดินเอาคนไป
มันยังนะมันยังหันอยู่นะ อุ้ยออกมา อ๋อนี่ตายแล้ว
ไอ้อ้วนเอ้ยไอ้เปรตมึงทำกู
หมดยัง หมดยัง
ยัง
ยังหันอยู่
กูต้องดูบนหัวมึงด้วยปอน
ไม่ต้องดูแค่ดูประตูพอ
กูดูอยู่
ตอนนี้พวกมึงอยู่บ้านอ่ะ
เฮ้ยผีที่จู้
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่
เชี่ย
เฮ้ยมันหัน
บอลหันบอลหันบอลหัน
ไอ้อู
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านู
ไอ้อ
ออกมาออกมาออกมา
นี่ไงมันมาจากที่ปิกนิกอยู่เลยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเห็นแต่เงาอ่ะ
เออเออเห็นแค่เงารอบนี้เห็นแค่เงาไม่มีตัว
ผีมีแต่เงา
เฮ้ยเฟรมเดินมันเดินออกจากที่ปิกนิกเว้ย
วิ่ง
เออเห็นละ
โอ้โหเร็ว
ปอนมึงต้องเอากางเขนไปวางตรงนั้นให้ได้เว้ย
ปอนรีบซ่อนเร็ว
ปอนมึงจะตายแล้วปอน ปอนมึงจะตายแล้วปอน
ไม่ไม่จริงไม่จริง
อ๋อไม่นะ
โอ้
Welcome to the club
มันยังหันต่อเลยมึงดูดิ
เชี่ยโคตรเชี่ย
บาสี่เหลือหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
เออ
กลับแล้ว
ลาก่อน
หมอปลากลับแล้วเดาก่อน
เออก็เชี่ยเลย
เอาวิน
อ่ะ
คนนี้โอ้
โอ้นี่มันเกลียดเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้ไอ้
เราไปเล่นแบบ